เอามาเปิดรีวิวลูกนึงนะ cotton blouse นะคะ cotton blouse จ้ะ แล้วบ่ายมีของเด็กไหมของเด็กไม่ได้เปิดเลยจ้ะแม่มีแต่ช่วงเช้าที่เปิด 299 นะ
รีวิวส่งฟรีเนาะ
ใช่ครับ อ๋อรอบเช้าไม่เปิด299แล้วค่ะแม่รอบบ่ายก็เลยไม่ได้เปิดนะคะเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นงานคูลอตลูกค้าอีกตัวหนึ่งจะเป็นคูลอตนะคะคูลอตญี่ปุ่นนี่แหละของป้ายโกดเลยนะคะล็อตใหม่ๆเนาะ นี่ครับโอ้โห ชั้นสีสวยมาก นี่ค่ะขออนุญาตนะลูกค้า GOLSE-110A ค่ะ GOLSE-110A นะ งานคอตตอน เสื้อคอตตอนหญิงแฟชั่น สวยด้วยตัวนี้โอ้ยอันนี้สวยนะนี่ เดี๋ยวไม่เห็นทรงต้องใส่ให้ดูอีกไหม <laughs> จะใส่ให้ลูกค้าดูก่อน นะคะตัวนี้จะเป็นงานรวมแบบเลยลูกค้าเพราะฉะนั้นมันก็จะค้าแขนสั้นแขนยาวเนาะค้าแขนสั้นแขนยาว แขนกุดมีอาจจะมีติดสายเดี่ยวไปด้วยนะคะค้าแบบรวมแบบเลยนะคะใครอยากลองเล่นงานญี่ปุ่นตัวนี้หนูเอามาแค่ลูกเดียวนะ ลูกใหม่หมดแล้วลูกค้าลูกใหม่หมดแล้วเหลือแค่ลูกนี้ลูกสุดท้ายเลย
ลูกค้าไม่ปล่อยหลุดจริง
ลูกค้าไม่ปล่อยหลุดเลย ขายหมดแล้วนะ นี่ จะใส่ให้ดูลูกค้า ขออนุญาตเลย นี่ต้องเทสใส่ให้ลูกค้าชมนะคะ <laughs> จะได้เห็นเนื้อผ้าเนาะนะคะ อ้าวกระดุมนี่ ติดกระดุมก่อนแม่ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวนะหนูหากระดุมก่อนนี่ แค่นี้ก็พอ เป็นประมาณนี้ลูกค้าขออนุญาตมัดเลยปึ๊บ อุ้ยสวยนะเนี่ยสวยเลย งานคอตตอนญี่ปุ่นลูกค้านี่เลยค่ะอุ้ยสวยนะลูกค้าค่ะ แฟชั่นออกนะแต่มันจะเป็นแฟชั่นรวมวัยนะไม่ใช่แฟชั่นแบบวัยรุ่นแบบ crop แบบอะไรนะลูกค้านางก็จะมี feel แบบ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่สาวออฟฟิศอย่างเงี้ยลูกค้ามากกว่านะคะ สวัสดีค่ะพี่กิ๊กวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นงานสกอตนะคะแล้วก็ตัว ลูกแรกเราเปิดเป็นอะไรนะ
โค้ช
อ๋อสูทแจ็คเก็ตลูกค้า
ใครอ่ะ
คนละอย่างเลย
โอเค
<laughs> สูทแจ็คเก็ตนะคะลูกแรกสูทแจ็คเก็ตลูก2จะเป็นงานสกอตนะคะลูกที่3จะเป็นเสื้อคอตตอนหญิงนะคะตัวนี้เลยเสื้อคอตตอนหญิงตัวนี้ค่ะลูกสุดท้ายเป็นงานคูลอตนะคะลูกสุดท้ายเป็นงานคูลอตค่ะวันนี้ มาแบบเรื่อยๆนะวันนี้มาแบบเรื่อยๆอยากถามเลยถามได้นะลูกค้าค่ะวิพูดคนเดียววิก็เหงาเป็น <laughs> ถามมาได้เลย นี่ งานฉลุอุ้ยสวยนะ ฉลุสีน้ำตาลตัวนี้แบบเลิศ อุ้ยลายดีมากเอาไหมพี่ดี แม่ดูนี่ดิอุ้ยลายสวยมาก ของญี่ปุ่นค่ะแม่ขาแขนยาวนี่เห็นไหม เออ ไซส์ดี พี่เนี่ยลายขึ้นเลย
ครับ
ไปเรื่อยจริงๆ <laughs> เออ นะคะนี่แขนยาว
ป้าครับ
เป็นไร หยุดเดี๋ยวนี้ นี่
พี่วิอยากได้อะไรบอกเลย
อยากได้อะไรคือ
เบิกเพิ่มได้นะ
นะ
เบิกเพิ่มได้นะ
ฉันอยากไลฟ์เหรอ เรื่อยๆเหรอ ได้เลย มีอะไรอีก เหลืออะไรบ้าง
เสื้อขาวเหลือปะ
หมดแล้ว
ก็เหลือไง
วินี่สวย คอตตอน
เฮ้ยฮูดไง
อันนี้ 110ใช่ไหม
เชิ้ต
ฮูด
ใช่
207
เอ้ยแล้วไหนล่ะ207ฉันหายไปไหน
หนีเหรอ
ได้หักปะ
ได้ค่ะ
อ้าวไปไหนอะ ใช่ พี่ว่าพี่ต้องมีเปิดเสื้อยืดแขนสั้นหญิงต่อนะนี่ แม่เดี๋ยวมีเสื้อยืดแขนสั้น
207 แล้วก็ 709
เออ นี่ อุ้ยอันนี้ลายสวยมาก ลูกค้าตัวนี้ 110A ว่างลูกสุดท้ายนะ ตัวนี้ว่างลูกสุดท้ายแล้วเฉพาะรีวิวนี้เลยนะคะ เฉพาะรีวิวนี้เลย ใครอยากได้ก้อนรีวิวนะแม่ นะ ดูไปก่อนว่าถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็ F ได้ ส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ส่งให้ฟรีด้วยรีวิวนะ โอเคไหมลูกค้า คูลอต น้องแพรคูลอต คูลอต ราคาเท่าไหร่อะ709
หลอดน่าจะแปด
709
ใช่ อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอะ สีเขียวอ่อน ไม่อ่อนไม่อ่อนมาก <laughs> อ่อนอ่อนแบบอ่อนแกร่นิดนึง
ราคา 5,900 ค่ะ ต่อเต่า 60
ราคา 5,900 ถูกมาก ตอนแรกเข้าใจว่า 7,900 นะ
จริง
ตอนแรกเข้าใจว่า 7,900 คูลอตญี่ปุ่นลูกค้า
จริง
อุ้ย ลินินคอตตอนเยอะมากลูกค้าค่ะ ตัวนี้ อ่ะ ก้อนนี้รหัสให้พี่หน่อยครับ
ลูกนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ พอพาน21ค่ะ
พอพาน21ค่ะ ลูกค้าค่ะ พอพาน21นะ เหลือลูกสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ พอพาน21เลย ราคาอยู่ที่
ลาย
เท่าไหร่จ้าน้องแพร
ลายแบบ
ราคาอยู่ที่ 9,500
9,500 นะ ลูกค้าขางานคอตตอนญี่ปุ่นเด้อ คอตตอนญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เห็นไหมงานฉลุงานอะไรก็คือออกคลาสแบบได้เลย 8,500 เอ้ย 9,500 พูดผิด
ใช่
9,500 นะคะ ลูกค้า อุ้ยสวยนะ เนี่ยหนูว่าแล้วทำไมมันขายออกดีจังเลย งานมันเสียน้อยอะลูกค้างานเสียน้อยผ้าช้ำน้อยมาก แล้วก็ เขาก็ให้แบบลินินมาค่อนข้างเยอะอยู่นะคุณแม่เนี่ยลินินเยอะเลยนะคะ งานคอตตอนญี่ปุ่นนะลูกค้าค่ะ ใครไม่เคยลองนะคะลูกค้าดูรีวิวก่อนนะว่าสวยถูกใจหรือเปล่าแต่ว่าตัวเนี้ยจริงๆมันก็จะเป็นงานขาสั้นขายาวก็คือมีทั้งแขนยาวเนี่ยที่วิสัยเนี่ยคือเอามาจากก้อนเหมือนกันนะ แขนยาวแขนกุดแขนสั้นสายเดี่ยวนะคะคือคราปนไปเลยเนาะนะคะเป็นคอตตอนยีนบางคอตตอนผสมนะคะ ลินินรวมเลยงานฉลุงานแบบ จริงๆส่วนใหญ่เขาก็ทำฉลุมาไม่ก็งานปักนะคะ ไม่ก็งานปักอย่างเงี้ยสวยลูกค้า จำนวนชิ้นเยอะมากลูกค้าชิ้นแบบเยอะมาก500-600ตัวได้อะแม่ จริงนะ จำนวนเยอะจริงในเนื้อผ้าแม่เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นคอตตอนเพราะฉะนั้นผ้ามันก็จะมีความบาง บางแล้วจำนวนมันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าจะถึง1กิโลอ่ะ10กว่าตัวเลยนะลูกค้า10กว่าตัวนะคะ เนาะมันก็เป็นคอตตอนผสมฮะ
เอานะคะ
ใครขาย
ที่ทาอะไรอะ ทาริยา
เอาไปแล้วเหรอเร็วจัง <laughs> ใช่รีวิวนะ
110ใช่ไหม
จริงปะเนี่ย แรงมากรีวิวโซเอาแล้วนะลูกค้าแล้วสวยมากเลยก้อนเนี้ย ผ้าสะอาดอะ ก้อนนี้ผ้าสวยผ้าสวยมาก ฮะ ชอบอะไรแบบนี้ วิลายดีมากเลยแม่เนี่ยงานปักมาอีกแล้ว งานปักงานแบบ
พอพาน 21นะคะโซเอาค่ะ
อะไรเงี้ย พอผ่าน21โซเอาค่ะ ขอโชว์อีกนิดนึงลูกค้า เนี่ยหนูหาพวกลายๆดอกๆให้ดู ตัวเนี้ยหนูก็ไม่แปลกใจหรอกที่มันจะโซเอาเร็วเพราะว่าตัวเนื้องานนะคะเขาค่อนข้างที่จะมาแบบสะอาดเนาะสะอาดแล้วก็ cutting เขาดีมากเลยพวกตะคงตะเข็บนี่ไม่เห็นเลยนะคะแล้วก็ ตัวไหนที่มันมีกระดุมใช่ไหมหนูยังไม่เห็นกระดุมเขาหลุดเลยนะอันนี้ของยูนินะคะ ยูนิค่ะ อุ้ย673 เยนเหรอ สีชมพูชมพูหวานมากเลยตัวนี้สวยอ่ะ โอ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักมากลูกค้านี่เห็นไหม เลิศโอเคไหมคะรีวิวโซเอาแล้วนะลูกค้าค่ะขออนุญาตไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวโชว์ให้เรื่อยๆก่อนก็ได้รอใจลูกค้านี่ตำหนิหนูเพิ่งเห็น นี่ลูกค้าตำหนิ มีคราบเปื้อนตรงนี้หน่อยนะ ตำหนินิดๆหน่อยๆลูกค้าลองไปคลีนก่อน
เก็บรีวิวรถใหม่
อืม นี่เลยนะคะใครอยากได้ในล็อตใหม่ก็รอติดตามอัปเดตทีแต่ว่าอันนี้คือ มาเดือนละครั้งเนาะของหนูจะมาแค่เดือนละครั้งลูกค้าจ๋ามาเดือนละครั้งเท่านั้นน่ะมาก็มาล็อตนี้มากี่ลูกกันน้องแพร
ฮะ
ล็อตนี้มาเยอะไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมถึง10ปะ
หนูไม่เห็นไอ้นี่หนูไม่เห็นจำนวนแต่ว่า หนูไม่เห็นจำนวนของใหม่
ไม่หมายถึงเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ก็มีอยู่ในสต็อก15
อ๋อมาอุ้ยก็ถือว่ามาเยอะนะปกติมาแค่10ลูกลูกค้า นี่เห็นไหม เนี่ยถ้ารีดอะโคตรสวยเลยหนูพูดจริงๆนะลูกค้า ขายได้ตัวละ100อัพเลยอะ งานผ้าคอตตอนญี่ปุ่นเนี่ยพูดได้เลยพูดได้เต็มปากเลยลูกค้างานสวย นะคะ มีลายๆไหมไหนเดี๋ยวหนูหาลายๆก่อนส่วนใหญ่ลูกค้าชอบที่มันเป็นแบบว่าพวกผ้าฝ้ายผ้าลินินอะไรอย่างเงี้ยจะขายดีมากนะคะส่วนใหญ่ก็ ลูกค้าหนูเขาชอบเอาไปคัดงานแขนยาวงานอย่างเงี้ยงานคอไม่มีคอปกไม่ได้ออกสไตล์เชิ้ตนะ นี่ เห็นไหม สไตล์ทำงานสาวออฟฟิศเลยตัวนี้นะคะสไตล์ทำงานสาวออฟฟิศใส่สุภาพสุภาพได้ลูกค้า หาลายๆก่อนนี่ลาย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  แบตจะหมดปะ อ๋อ นี่สวยมากแม่โอเคไหมรอล็อตใหม่นะลูกค้ารอล็อตใหม่นะใครไม่ทันล็อตนี้รอล็อตใหม่นะโซเอาแล้วค่ะ อุ้ยนี่สวยมากหุยงานปักด้วยอะลูกค้าไม่ใช่งานพิมพ์ลายนะ ตัวนี้งานปักนะสวยมากเลย สวยมากลูกค้า Uniqlo หุยอันนี้เขาโชว์แบรนด์มากเลยอะยูนิค่ะนี่ อุ้ยเนื้อผ้าใส่สบายมากเลยแม่เนี่ย ยูนิตัวนี้โอเคนะไปแล้วลูกค้าโซเอาแล้วจ้ะ บนราวให้พี่เลย เอามาให้ทีละนิดก่อนก็ได้ถือไม่หมด นี่ ขออนุญาตค่ะนี่ลูกค้าดูสิ ดูลายเขาสิสวยมาก นี่เลยค่ะปึ๊บ ขออนุญาตนั่งเลยนี่เมื่อย <laughs> นี่ ซูมซูม ซูมเอาซูมอิน นี่ สปิริตมาก <laughs> สปิริตมากเลยนะ ลูกค้า <laughs> ลายดอกดอกเล็กดอกน้อยนะคะหรือว่าแนวโทนสีเรียบสีพื้นนะคะลายทางมีทั้งสกอตมีทั้งแบบลาย dot นะคะลายดอกไม้งานปักมีหมดค่ะตัวนี้งานคอตตอนญี่ปุ่น90กิโลราคา 8,000 เอ้ย 9,500 9,500 นะคะล็อตนี้โซเอาแล้วลูกค้าไปรอจองล็อตหน้าได้เลยจ้ะ รอจองล็อตหน้าได้เลยนะตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ที่แบบพ่อค้าแม่ค้าลงตลาดนัดเอ่ยใดๆไลฟ์สดนะคะก็ดีค่ะทำราคาได้เนาะนะคะทำราคาได้เลยหรือว่าใครขายงาน repack ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ repack ก็กำไรดีนะงานพวก cotton ญี่ปุ่นเนี่ยขายเป็นตัว repack rate 100ตัวก็1,000 กว่า 1,900 2,000แล้วแต่นะคะ100ตัวอย่างเงี้ยก็ได้เลยกำไรเน้นๆน่ะ <laughs> กำไรเน้นๆอยู่นะลูกค้าถ้าทำ repack อะ นี่ค่ะ สวย นะเดี๋ยวก้อนถัดไป207อยู่ตรงนี้ปะ ไม่อยู่หรอ เอาดี มันไปไหนอะ เปิดมาเลย นี่ ไปแล้วลูกค้า มีไหม ทำงานเดี๋ยวหนูเปิดคูลอตให้ลูกค้าดูก่อนดีกว่า มีไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวเปิดคูลอตก็ได้ค่ะ